อ่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะ ที่อยู่ในศรีสะเกษอีกร้านหนึ่ง
เห็นนะอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ
ชื่อว่าร้านอะไรพี่ ชื่อว่าร้านอะไรเจ้
ร้าน Two Tea House วันนี้มากับพี่สาวไม่แนะนำเหรอ
<laughs>
Two Tea House โอ้โห
นี่ครับมากับพี่สาวครับ พี่ปุ๋มปิ๋มครับนะกับพี่สะใภ้ครับ พี่เบบีโอ้ร้านสวยมากๆเลย
มันสวยมากๆเลย
โอ้โห Two Tea House ครับเป็นร้านกาแฟ โอ้มีห้องพักด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ปอมคิดถึงวาสนานิเวศเราเลย
อ๋อ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกาแฟเนาะพี่บีเนาะ
พี่บีพี่บี
อ๋อ
คิดถึงวาสนานิเวศเราเลย แบบนี้เลย
นี่เขามีจุดคัดกรองด้วยนะครับ
แต่นี้เขาใหญ่กว่า
จุดคัดกรองก็มีนะเนี่ยตรวจอุณหภูมิครับ ลงทะเบียน พี่เปิดดูเลย
พี่ปุ๋มบอกว่าให้ไปตรงช่องนั้น
<laughs> สวัสดีครับ
いらっしゃいませ
<laughs> มีอะไรแนะนำบ้างครับ
เมนูแนะนำเป็นชาพีชค่ะ แล้วก็ตูตี
ชา
fresh coffee ค่ะ จะมีซูชิด้วยนะคะ
กาแฟ
ซูชิเราจัดเป็นถาดค่ะ
อืม
ทำจำนวนจำกัดต่อวันค่ะ
เดี๋ยวให้พวกพี่แกสั่งซูชิเดี๋ยวพี่จะสั่งน้ำอ๋อนี่แบบนี้ก็มีใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม กาแฟล่ะอันอันนี้อะไรนะ
ทูที fresh coffee ค่ะ
เป็นนม
ก็จะเป็นนมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เมนูเขาอยู่ข้างบน
พี่ขออันนั้นก็ได้อเมริกาโน่ก็ได้
อเมริกาโน่นะคะ
เย็นไม่ใส่น้ำตาลหนึ่งแก้วครับ
อเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาลหนึ่งนะคะ
น้องอันนี้มันเป็นห้องพักด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อดีเนาะ
เป็นห้องพักรายเดือนค่ะ
อ๋อเป็นรายเดือนเหรอครับไม่ได้เป็นรายวันว่า
ไม่ค่ะ
อ๋อ เออสวย
อูเมสุ Coffee เป็นยังไง
อ่าโอเมสุ Coffee จะใส่เหล้าบ๊วยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่จำหน่าย
เปิดนานเนี่ยงครับเนี่ย
เปิดได้วันที่หนึ่ง
หนึ่งเดือนนี้
กรกฎาคมเดือนนี้
โอ้นั่นได้เลยมาตามเฟซแหละเห็นเพื่อนโพสต์
โซ่เย็นหวานน้อย
เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยนะคะ
ซูชิก็มีพี่ผม
แกปูเอาอะไรคะ
นี่นี่ซูชิก็มี
เอาเอสเปรสโซ่เย็น
ของผมหวานปกติ
หวานหวานน้อยก็ได้
หวานก็หวานน้อยของแก้ว ไม่เอาอะไร
อ๋อซูจิก็มีโอ้ work work work
ฝากจ่ายด้วยนะ
มาน้ำผลไม้บุฟเฟ่ต์
เขามีสแกนคนละครึ่งป่ะเนี่ยน้อง
อ๋อไม่มีคนละครึ่งค่ะ
อ๋อมีแต่พร้อมเพย์เนาะ
เพราะฮันนี่เลมอนโซดา
<laughs> เป็นรายเดือน โอ้ สวยดิ
ฮันนี่เลมอนนะ
ชมบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่เป็นบรรยากาศข้างนอก ผมสอบถามเขาแล้วพี่ มันเป็นแบบ รายเดือน เขาท่าดีนะเขาทำ
เป็นรายเดือน
อ่า โห มีสะพานด้วยเข้าใจทำมากเก๋ เขาเดินขึ้นได้ปะเนี่ย <laughs> โอ้ มีน้ำตกเพื่อนๆ ระวังลื่นหน่อยนะครับ <laughs> เออเขาทำเล็ก เขาท่าดิ Two Three Cafe
จะบอกว่าตรงนี้เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์
ตรงนี้เป็นทางไปห้องน้ำครับ โอ้โห ทำเก๋มากเลยเพื่อนๆ เนี่ยครับ ทางไปห้องน้ำ <laughs> สวยสวย อ๋อ เขาจะเป็นสองชื่อนะ
อันไม่
ในส่วนที่พักจะเป็น Two T House เนาะ ส่วนชื่อร้านจะเป็น Two T Cafe นะครับผม
ถ้าเราทำก็ทำได้สามห่อ
สวยดีเนาะ ทำชิลดีผมว่า ซูชิ พี่ผมนั่งไหน ฮะ ผมปลิม
อาหาร
พี่บีหรือเปล่า
เกถ่ายรูปให้
บรรยากาศดีมากๆครับผม ร้าน Two T Cafe ร้าน กาแฟเก๋ๆสไตล์บรรยากาศประเทศญี่ปุ่นเลยอะ่ะ แล้วเขาก็มีห้องพักให้เช่ารายเดือนด้วยนะครับผม สวยมากๆเลย พิกัดก็อยู่แถวๆหลังโรงเรียนหนองตะมะเพื่อนๆ ถนนสองสองหกเส้นออกมาจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ลองมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับเพื่อนๆ ราคาไม่แพงดีนะ โอ้โห
ไม่ถ่าย
แล้วพี่เป้จะกินหรือเปล่าล่ะ
ทำสวยมากเลยนะ
เรียกลุงมาเลย
อ่าอ่าอ่า โอ้
เดี๋ยวนะ
ซูชิ ซูชิเขาทำได้เก๋มากๆเลยนะ ราคาประหยัดด้วย โอเคครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สบายดี